และนี่ก็คือชั้นวางเครื่องเสียงจิ๋วของผมครับ สวัสดีครับ ช่างตุ้ยลำโพงบลูทูธจิ๋ว ดี ไอ วาย ครับ หลายๆคนที่ติดตามกันมาก็จะรู้ดีว่าช่างตุ้ยลำโพงบลูทูธจิ๋ว ดี ไอ วาย ก็มักจะทำเครื่องเสียงไซส์มินินะครับ จิ๋วๆมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็มีมากันอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะเป็นชั้นวางเครื่องเสียงจิ๋วนะครับ ตัวนี้ทำมาจากงานพลาสติก พี แอล เอ นะครับ ก็เป็นงานปริ้น สาม ดี ผมไปเจอแบบในอินเทอร์เน็ตนะครับ มันเป็นชั้นวางเครื่องเสียงนะครับ ที่ด้านบนก็จะเอาไว้วางมิกเซอร์ แล้วก็ด้านล่างก็จะเอาไว้ใส่พวก power amp นะครับ ทีนี้ผมก็เลยอยากจะเอามาทำให้มันเป็นงานจิ๋วๆนะครับ วางมิกเซอร์จิ๋วแล้วก็วาง power amp จิ๋วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวาง power amp สองตัว แล้วก็วางชุดมิกเซอร์อีกตัวหนึ่งด้านบนนะครับ แอมจิ๋วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแอมขนาด สิบห้า วัตต์นะฮะ ที่ได้ทำการทำด้วยเครื่อง สาม ดี เหมือนกันนะครับ ปริ้นโครงสร้างขึ้นมาทำเป็นแอมเหมือนแอมของจริง แอมแท่นนะครับ สองตัวขึ้นมาแล้วก็ชั้นวางแอมจิ๋วนะฮะ เข้าแบบนี้แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นวางมิกเซอร์ตัว วี แปด นะครับ มันจะมี volume slide คล้ายๆมิกเซอร์นะฮะ ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็เอา line out ไปต่อเข้ากับแอมแล้วก็แอมไปต่อลำโพงได้